สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับ วันนี้มีข่าวสารดีๆนำมาฝากท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียน เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือเอาไว้ใช้จ่ายในการค้าขายนะครับ เนื่องจากธนาคารออมสินนะครับ ออกโครงการเงินกู้ โดยไม่ต้องใช้คนค้ำประกันรอบสองออกมาอีกแล้วนะครับผม รอบนี้ก็ถือว่า เข้ากับสถานการณ์โควิดอีกครั้งนะครับ สำหรับเงินกู้ หนึ่งหมื่น บาท โดยไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน เป็นโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา หรือสินเชื่อฉุกเฉินในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งยังมีเงินเหลือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับผม สำหรับโครงการสินเชื่อฉุกเฉิน สำหรับผู้มีอาชีพอิสระวงเงินกู้ต่อรายนะครับ หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ผ่อนชำระสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ หรือ สอง ปี ไม่ต้อง ชำระเงินกู้ หก งวดแรกนะครับผม ส่วนโครงการที่สองนะครับ คือโครงการสินเชื่อเสริมพลังฐานฐานรากนะครับ วงเงินคงเหลือประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยวงเงินกู้สูงสุดต่อรายอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ผ่อนชำระสูงสุด สาม ปี คุณสมบัติของผู้กู้มีดังนี้นะครับ เป็นผู้มีรายได้ประจำหรือพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบอาชีพอิสระ มีที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันหรือหลักทรัพย์เพื่อค้ำประกันนะครับ แล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด โดยทั้งสองโครงการนะครับ ได้ขยายเวลารับคำขอสินเชื่อออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับผม และเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสิน ในวันที่ สิบห้า มกราคม หกสี่ นี้เป็นต้นไปนะครับ คุยให้เข้าใจง่ายๆนะครับผม เงินกู้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเราไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับ แล้วก็ หก เดือนแรกหลังจากที่เราเซ็นสัญญา เราก็ไม่ต้องจ่ายนะครับผมก็ไปจ่ายเดือนที่เจ็ด ค่างวดก็ตกอยู่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับคนที่ต้อง ต้องการใช้เงินต้องการเงินทุนหมุนเวียนชั่วคราวนะครับ หากใครสงสัยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ